同学们好，我是金老师。สวัสดีครับนักเรียนทุกคน 金老师นะครับ今天我们来学习新的生词。วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ใหม่นะครับ เรามาดูกัน อ้าว ใครจะรู้จัก อันนี้เป็นที่ไหนเอ่ย ธงชาติอะไรครับ ใช่แล้วครับ เกาหลีใต้นะครับ เรามาดูกัน เกาหลีใต้ อ่านว่าอะไรครับ 韩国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 ก็คือเกาหลีใต้นะครับ อ่านตาม老师นะครับ韩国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 เกาหลีใต้นะครับ คำต่อไป อ้าวที่นี่ประเทศอะไรเอ่ย มีคนรู้จักไหมครับ เรามาดูกันนะครับ อ้าว เป็นอิตาลีนะครับ ภาษาจีนก็อ่านคล้ายๆกัน 意大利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 ก็คือ ประเทศอิตาลีนะครับ เรามาอ่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ 意大利意大利意大利โอเค เราอ่านต่อไป ไปถึงไหนแล้ว นี่ประเทศอะไรเอ่ย เรามาดูกัน ออสเตรเลีย ภาษาจีน มี4พยางค์นะครับ อ่านว่า อ้าวตาลี่ยา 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 อ้าวตาลี่ยาก็คือ ออสเตรเลีย อ่านตาม老师นะครับ 澳大利亚澳大利亚澳大利亚 โอเค วันนี้เราจะเรียน 3 ประเทศนี้นะครับ เรามาทบทวนอีกรอบนึง อันแรก 韩国韩国 เกาหลีใต้นะครับ อันที่สอง 意大利意大利意大利 ประเทศอิตาลีนะครับ คำสุดท้ายนี้ อ้าวตาลียา อ้าวตาลียา แปลว่าออสเตรเลียนะครับ วันนี้เราจะเรียนถึงนี้ก่อนนะครับ แล้วนักเรียนจะฝึกอ่านเยอะๆ อ่านให้เก่งนะครับ 再见。